And gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, the red corner, 50 wins and 10 losses. Let's give it for มังกรเพชรสายบุญสตูดิโอ มังกรเพชรก็จะชกอยู่ในสายงานของเพชรยินดีนะครับส่วนมุมน้ำเงินครับมาจากกลุ่มพลังใหม่ครับนี่เป็นคู่มั่นคนต่อไปของด่วน
นะครับชื่อครับ
99 สจต้องปาจีนนะครับ น้ำหนักเท่ากันครับ 107 ปอนด์จากจังหวัดศรีสะเกษเสียงปรบมือให้กำลังใจกับปั้นทองช5พยัคฆ์
วันนี้ โอ้โหไอ้จังหวะบวกสองใช่ไหมลูกนั้นอ่ะ
ครับ
บวกเลย
บอกเลยครับ
มั่นใจเลยไหมเต็มเต็มเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
ไอ้ก่อนบวกสองมันยังไงมันโดนยังไงโดนโดนเขาเยอะเหมือนกันนะ
เดินก่อนครับ
ใช่ไหมไปโดนสองหรือโดนอะไร
ครับ โดนสองครับ
ในจังหวัดโอ้นี่ฮะแตกค่อนข้างที่จะแตกแต่ว่าไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ
นะ
ครับ
มั่นใจไหมจะกลับมาคืนได้เนี่ย
ก็เดินเลขเลยครับ
นะ
จังหวะโดนสองก็เลขอย่างเดียวเลยครับ
คือคือแรกเลยนะตายเป็นตายใช่ไหม
ครับ ครับ
เอาละครับขึ้นเออบนล็อกแล้วฉีดเท่าไหร่
ก็สามหมื่นครับ
สามหมื่นบาทนะ
ครับ
เอาวันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างเอาบอกได้เลย
ก็ขอบคุณน้าเบนนะครับที่ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีครับ
อ่า
ก็ขอบคุณน้ามิครับที่ดูแลเรื่องรายการครับ
อ่า ครับผมเอาพี่เบนวันนี้วันนี้วางเกมวางแผนยังไงครับวันนี้
ก็วันนี้ก็ต้องใช้ร่างกายยอมรับว่าฝีมือเป็นรองเขา
เออ ครับผม
นะครับแล้วคู่ต่อสู้เขาจัดอาวุธเขาคมหลายลูกนะครับที่ใจหายเหมือนกัน
เออ ใจหายใช่ไหม
จังหวะที่โดนศอกเหมือนกันแต่เราก็เตรียมอาวุธมาเตรียมมามาสู้ทุกลูกเหมือนกันครับ
ครับ อ๋อ
ถ้านอกจังหวะเราเสียเปรียบเราก็ต้องเดินเบียดในอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็มีศอกเสริมก็
ยกสามบอกน้องไงฮะ ยกสาม
ก็บอกต้องถึงตัวเลยฮะเพราะว่าถ้าถ้าต่อยจะใช้จังหวะเนี่ย
เหรอ
ผมว่าสู้เขาไม่ได้แน่นอนเพราะว่าจังหวะเขาแข้งเขาคมแล้วมีศอกน่ากลัว
ฮะ เออ เออ อ๋อ
นะครับ เราก็เตรียมมาจากจากค่ายแล้วฮะว่าต้องต้องต่อยตัวนี้ต้องเหนื่อยแน่นอนต้องยอมเหนื่อย
จากค่ายเลย
ถ้าไม่เหนื่อยนี่กินเขายาก
เออ รู้ รู้เลยใช่ไหม
ครับเราเข้าใจเลย
อ๋อครับผม
นะครับแล้วจังหวะเราได้ได้จังหวะดีพอดีนะครับต่างคนต่างต่างคนต่างโดนอ่ะเขาก็โดนเราก็โดน
ฮะ ครับผม ครับพี่เป็นฝากแฟนมวยติดตามน้องติดตามค่ายมวยหน่อยครับ
ครับอยู่ที่จังหวะแล้วครับ ก็ เหมือนเดิมครับก็เด็กเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็เขามีความขยันแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงนะครับ
ฮะ อ่า
เอ่อเรื่องฝีมืออะไรเนี่ยเราพัฒนากันได้ แต่เรื่องวินัยเรื่องหัวใจเนี่ยต้องเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ โอเค
นะครับ ก็เด็กก็ทำได้ดีครับต่อไปก็ต้องปรับปรุงอาวุธให้ดีกว่านี้ครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมเอาละครับนี่ฮะยินดีด้วยนะยินดีด้วยครับผมยินดีด้วย